สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ครึ่งเดือนหลังแบบไม่ตามดาว ไม่ไปตามภพนะคะ ฟังง่ายสรุปให้ระมัดระวังอะไรบ้างตั้งรับอย่างไรทำอารมณ์อย่างไรในช่วงครึ่งเดือนหลัง ครึ่งเดือนแรกไปไหนอยู่ในลิงก์คอมเมนต์ข้างล่างค่ะ คลิกเข้าไปว่าคุณจะพบเดือนสิงหาคมโดยละเอียดตามดาวทุกภพนะคะ ทุกเรือนที่ดาวเข้าไป แอดอยากให้ฟังไงตลอดทั้งเดือนก็เลยไม่ได้ทำสรุปแบบนี้ อันนี้คือสรุปให้ฟังขำๆนะคะ อะไรดีก็เอาไปเก็บไว้ตั้งรับตั้งหลักนะคะ อะไรไม่ดีก็หาแผนสำรอง ไม่ต้องไปคิดไปเครียดเกี่ยวกับการฟังดาวรวมอะไรเยอะแยะสำหรับชาวลัคนาและราศีเมถุนในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ จะต้องบอกว่าลาภผลเกิดจากที่ไกลๆ เจ้าชะตาจะต้องทำงานทำอะไรหรือว่าเกี่ยวพันกับข้องเกี่ยวกับเพื่อนที่อยู่ทางไกลถึงจะประสบความสำเร็จ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการออนไลน์ ค้าขายโซเชียลทางโซเชียลนะคะ ภาษาต่างประเทศ กฎหมายศีลธรรม การช่วยเหลือชีวิตผู้คนจะประสบความสำเร็จแต่เหนื่อยไหมเหนื่อยยากนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะต้องบอกว่าจะต้องแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของศัตรู เกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรคในการทำมาหากิน แล้วคุณถึงจะได้โชคลาภเพราะอะไรเพราะว่าดาวโชคลาภของคุณเนี่ยเป็นประก่อนถึงเข้ามาเป็นราชาโชค เพราะฉะนั้นเรื่องโชคลาภถ้าคุณมีความมุมานะพยายามไม่ยอมแพ้กล้าหาญบุกบั่นฟันฝ่า เจ้าชะตาไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภที่มันตกอยู่ในภพเรือนวินาศเลยนะคะ เพราะดาวเป็นทั้งปรับทั้งราชาโชค มันเกิดเรื่องของความต้องก่ายหน้าผากก่อนน่ะถึงจะประสบความสำเร็จต้องผ่านความยุ่งยากก่อน อันนี้คือข้อควรระวังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานยังคงโดดเด่น ยังคงประสบความสำเร็จนะคะ มีผู้ใหญ่มีไอดอลมีคนให้ความช่วยเหลือ มีคนร่วมทุนร่วมหุ้นร่วมงานที่ค่อนข้างโดดเด่นในครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ เจ้าชะตาในครึ่งเดือนหลังพระพุธของคุณจะไปเล็งกับเจ้าเรือนกัมมะหรือว่าพระฤหัสบดี ส่งผลให้เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บางคนอาจจะได้พูดจาเกี่ยวกับเรื่องของงานแบบมะนาวไม่มีน้ำก็ได้นะคะ ส่งผลด้อยของพระพุธไปแลกเปลี่ยนกับผลด้อยของพระฤหัสบดี ให้ระวังการพูดจามะนาวไม่มีน้ำ ไม่สนใจคนตรงข้าม ยิ่งประเภทที่เป็นผู้ใหญ่กว่าจะต้องระมัดระวังในการ ออกคำพูดอะไรออกไปหรือพูดจาอะไรออกไปช่วงระยะเวลานี้อาจจะเหมือนกับว่าไม่ค่อยถนอมน้ำใจกันแต่ในฐานะเรือนแอดก็ต้องบอกว่าคุณมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเพื่อสร้างความมั่นคงทั้งในเรื่องของบ้านช่องที่ดินทรัพย์สินตัวเจ้าชะตาเองนะคะถ้าเกิดคุณได้เริ่มมาแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างบ้านกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถกู้ทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับหลักทรัพย์ที่ดินทรัพย์สินญาติมิตรพี่น้องคุณจะประสบความสำเร็จในช่วงระยะเวลาที่ดาวอยู่ตรงนี้ดาวพฤหัสบดีอยู่ตรงนี้หรือเรียกว่ามองเห็นช่องทางที่จะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวแบบนี้ในแบบที่ดีเต็มที่เลยเพราะว่าดาวพุธของคุณเป็นมหาอุดตั้งแต่วันที่20 สิงหาคมเป็นต้นไปเวลาที่พระพุธเป็นมหาอุดในเรือนพันธุนี่เขาเรียกว่าเกิดความมั่นคงในโชคชะตาประเภทที่ว่ามีปัญญามีสติปัญญามีความเฉลียวฉลาดมีคำพูดคำจาการเจรจาเพื่อเกิดความมั่นคงในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ดาวพระพุธเนี่ย ยังมีตำแหน่งที่ไปโยกกับเรือนวินาศไปโยกกับเรือนมรณะแอดเลยมองว่ามีโอกาสที่บางคนจะก่อหนี้สินเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงขึ้นมาได้แล้วสามารถไปเจรจาไปดิวไปอะไรก็ได้เพราะว่าเวลาที่พุธเป็นมหาอุดเนี่ยเขาเรียกว่ามหาอุดพุทธาปัญญายศจะปรากฏเงินทองกองแก้วแหวนทั้งช้างม้าค่าคนล้านคะแนนลูกเมียแน่นไพรีไม่มีผ่านนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาครึ่งเดือนหลังปากเป็นเอกเลขเป็นโทโบราณว่าเพราะฉะนั้นคุณจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างด้วยการเจรจา ที่ อยู่ในเขาอยู่ในลักษณะที่อ่อนน้อมถ่อมตัวประสาน10ทิศนะคะการพูดการเขียนการคิดต่างๆที่มันเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ชะเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อสื่อสารส่งผลดีให้เจ้าชะตาให้คุณได้ประสบความสำเร็จบางคนได้โชคลาภจากการขายสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับภพเรือนพันธุนะคะ เป็นมรดกพกคอหรือคุณแม่ให้ประโยชน์ในเรื่องของโชคในเรื่องของเงินทองในเรื่องของเงินลงทุนสร้างความมั่นคงขึ้นมาในตรงนี้ก็เป็นไปได้เพราะพระพุธนั้นให้เกณฑ์ดีกับเจ้าชะตาแต่ในเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินทรัพย์สินเนี่ยในระยะสั้นแอดก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าเจ้าเรือนพันธุหรือว่าพระพุธของคุณนั้นเดินเร็วนะคะพุธของคุณยังไปข้องเกี่ยวกับตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นเสมือนหนึ่งว่าช่วงระยะเวลานี้เมถุนคุณมีดาวตัวเองเป็นมหาอุดเพราะฉะนั้นคุณจะเต็มไปด้วยความสดสว่างกระจ่างความรู้เต็มไปด้วยพรสวรรค์พรแสวงในหลายๆเรื่องนะคะสร้างเขาเรียกว่ากอบโกยโชคลาภความสำเร็จกอบโกยความมั่นคงให้ตัวเองในระยะเวลานี้ผู้ใหญ่เห็นผู้ใหญ่รักนะคะผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนผู้ใหญ่ให้ความรู้ผู้ใหญ่ชี้แนะแนวทาง เพราะฉะนั้นคุณพร้อมที่จะประสบความสำเร็จกับตัวเองกับความมั่นคงของตัวเองวางรากฐานอะไรไว้ให้กับตัวเองบ้างหรือยังสมมุติว่า เดี๋ยววันที่20สิงหาคมจะมาถึงคุณบอกว่าคุณไม่เห็นได้อะไรเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นหลังจากที่พระพุธเป็นมหาอุดเจ้าชะตาเริ่มวางแผนวางเกณฑ์ในการใช้ชีวิตนะคะเพื่อวันที่พระพุธกลับมาเป็นมหาอุดอีกครั้งหนึ่ง มันจะต้องเดินกลับมาอยู่แล้วคุณจะได้รับผลประโยชน์จากดาวพุธตรงนั้นแบบไปเต็มๆอย่าลืมว่าพุธเป็นดาววาสนาของคุณด้วยพุธเดินดีเจ้าชะตา รู้สึกดีเจ้าชะตา มั่นคงในตัวเองนะคะพระพุธเนี่ยอาจจะทำให้เจ้าชะตาเป็นคนที่แบบตัดสินใจไวคิดไวหรือว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงง่ายเหตุเพราะอะไรเพราะว่าพระพุธเดินเร็วและเป็นดาวเกเรเกตุงด้วยเดี๋ยวเดินหน้าเดี๋ยวถอยหลังเดี๋ยวฉันไม่ไปตรงนี้คือเป็นดาวที่ไร้ทิศทางในการควบคุมเพราะฉะนั้นเมถุนจะเป็นคนที่ คนอื่นมองว่าควบคุมได้ยากไม่รู้ว่าวันนี้คุณจะคิดอะไรพรุ่งนี้คุณจะคิดอย่างเดิมหรือเปล่ามันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะชาวเมถุนจะเป็นแบบนี้นะคะด้วยพลังแห่งธาตุลมในเรือนชะตาของคุณด้วยแหละนะคะในเรื่องการงานเป็นแบบนี้แอดเล่าไปแล้วนะคะส่วนเรื่องของการเงินล่ะการเงินในช่วงระยะเวลานี้เกิดจากโครงการหรืองานใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นงานทางไกลงานกฎหมายงานอะไรก็ตามที่แอดมินบอกไปในตอนแรกเนี่ยเขาเรียกว่าจะทำเงินให้เจ้าชะตาแบบบางคนก็มหาศาลอยู่ที่พื้นดวงเกิดของคุณเนี่ยหนุนไปถึงระดับใดนะคะคุณทำมาถึงระดับใดแล้วถ้าคุณทำมาถึงระดับ6แน่นอนว่าราชาโชคอาจจะพาคุณไปถึงเกณฑ์การได้รับเงินถึง12ก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ระมัดระวังสุขภาพเพราะว่าพระศุกร์นั้นเล็งกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนมรณะสุขภาพของใครอาจจะเป็นผู้ใหญ่คนที่คุณนับถืออาจจะเป็นตัวของคุณเองนะคะสุขภาพยังเป็นเรื่องใดได้บ้างเป็นเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยกระดูกข้อฟันนะคะเตือนได้จนถึงมีนาเลยเพราะว่าพระเสาร์สถิตอยู่ตรงนี้นะแต่ถามว่ารักษาได้ไหมขอให้เข้าไปรักษาเถอะคุณจะพบหมอหรือหนทางในการรักษาแน่นอนนะคะ การเงินแล้วการงานแล้วการติดต่อสื่อสารโดดเด่นด้วยนะคะในช่วงระยะเวลานี้ไม่ใช่พุธโดดเด่นอย่างเดียวพระอาทิตย์ก็โดดเด่นด้วยพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนสหัชชะเดินทางไปที่แห่งหนตำบลใดช่วงระยะเวลานี้เขาเรียกว่าเกิดรัศมีหรือประกายอะไรบางอย่างหรือออร่าอะไรบางอย่างเนาะเจ้าชะตาเวลาที่พระอาทิตย์เข้าสู่ภพเรือนตนคุณได้องค์เกณฑ์ที่พิเศษมากสำหรับชาวเมถุนเขาเรียกว่าองค์เกณฑ์นระสุริยะเรืองรังสีนะคะดวงชะตาใดพรั่งพร้อมยศนั้นหนาพันขยับเลื่อนเคลื่อนตำแหน่งได้รับมอบหมายงานใหม่นะคะเจ้าชะตาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในเรื่องของการเดินทางดาวองค์เกณฑ์ที่เกิดตรงนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยเกิดสติปัญญาเห็นไหมคะว่ามันไปสอดรับกับดาวพระพุธในวันที่20ดาวพระอาทิตย์อยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยมาก่อนนะเรื่องของสติปัญญาเรื่องของการสร้างชื่อเสียงของตัวเองคือ อาจจะต้องบอกว่าเจ้าชะตาเกิดความโดดเด่น มีความรู้ความสามารถในแขนงวิชาที่คุณทำอยู่นะคะ ไม่ใช่ความรู้ความสามารถเขาเรียกว่าความมีเสน่ห์ในความสามารถออร่าของพระอาทิตย์ตรงนี้ทำให้เจ้าชะตาทำอะไรก็ตามแม้ไม่ถนัดเลยแต่ประสบความสำเร็จเช่นคุณไม่ใช่คนตลกเลยแต่คุณไปเล่นตลกแล้วคนก็รู้สึกว่าตลกด้วยอะไรอย่างเงี้ยคนรู้สึกหลงไหลคลั่งไคล้รู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์รู้สึกว่าคุณน่าติดตามรู้สึกว่าคุณมีความแปลกจนแบบว่า น่าส่งเสริมอะไรแบบนี้มันมีเสน่ห์แบบประหลาดจากพระอาทิตย์ที่เขาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนนี้ในวันที่17เป็นต้นไปพอวันที่20พระพุธเข้ามาสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องนี้เต็มที่เลยนะคะเพราะว่า สหัชชะอยู่ในภพเรือนที่3พระพุธอยู่ในภพเรือนที่4เนี่ยต้องบอกว่ามันมีลักษณะบางสิ่งบางอย่างที่เกิดออร่าให้เจ้าชะตาคิดใหม่ทำใหม่หรือว่ามีความรู้ความสามารถที่จะสร้างความมั่นคงให้ตัวเองตรงนี้ แม้กระทั่งไม่มีความรู้ความสามารถก็สร้างความมั่นคงให้ตัวเองตรงนี้ได้นะคะเขาเรียกว่ามันมีคุณวุฒิหรือว่าอะไรพิเศษบางอย่างให้คุณมีออร่าแล้วคนแบบรักคนแบบชอบคนแบบสนับสนุนเนี่ยในช่วงระยะเวลาตั้งแต่17นะคะ17สิงหาคมเป็นต้นไปเจ้าชะตาเนี่ยจะต้องบอกว่าเวลาที่พระอาทิตย์เข้าสู่เรือนที่3หรือเรือนสหัชชะนะคะชื่อเสียงโดดเด่นนะคะ ถ้าคุณจับงานด้านการพิมพ์การคิดการเขียนการพูดการประชาสัมพันธ์การที่ต้องใช้คำพูดนะคุณจะอยู่ในระดับแนวหน้าในช่วงระยะเวลานี้นะคะเป็นผู้มีเกียรติเป็นตัวแทนอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยนะแล้วครอบครัว ระยะเวลานี้สุขสันต์พันธุเป็นเกษตรสุขสันต์ พระอาทิตย์อยู่ในสหัชชะสุขสันต์ ร่างกายถึงแม้แอดบอกว่าจะมีการเจ็บไข้มันเป็นดาวศุกร์แต่ในดาวพระอาทิตย์และในดาวพระพุธบอกว่าคุณจะแข็งแรงแข็งแกร่งสู้โรคภัยไข้เจ็บได้ พระอาทิตย์เนี่ยยังเป็นโยกเกณฑ์ที่ดี ด้วยนะคะ สำหรับแอดมินมองว่าพระอาทิตย์ ส่งผลให้เจ้าชะตาช่วงระยะเวลานี้อยากจะเรียนอยากจะคิดอยากจะทำอะไรอยากจะริเริ่มอะไรช่วงระยะเวลานี้มีช่องทางให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนการทำงานที่มันสูงขึ้นนะตัวเองการเรียนการงานสุขภาพไปแล้ว ในเรื่องของความรักนะคะ ลัคนาราศีเมถุนในเรื่องของความรักคนโสดอาจจะต้องใช้เงินเปลืองเกี่ยวกับเรื่องของความรักทางไกลหรือว่าไปพบเจอคนเก่านะในช่วงระยะเวลานี้นะเพราะว่าพระศุกร์ของคุณเนี่ยเข้าไปอยู่ในภพเรือนที่ ที่เป็นการเงินก็จริงเหมือนกับพาโชคลาภมา ความรักครั้งนี้เหมือนกับพาโชคลาภมา แต่ปรากฏว่าไปเล็งกับพระเสาร์หรือว่าดาวมรณะนั่นเอง เอาในแง่ที่ว่าความรักของคนโสดก่อนนะคะ เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้อาจจะไปเจอคนที่แบบว่ามาทุ่มมาเปย์ให้ได้แก้วแหวนเงินทอง ได้ของประดับได้สิ่งดีงามจากคนรักนะคะ แต่ก็มีโอกาสที่จะต้องไปเปย์ให้คนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน บางคนได้รับจากคนรักแต่ไปเปย์ให้คนอื่น เพราะว่ามันไปเล็งกับดาวมรณะ อยู่ในเรือนมรณะ ไปสร้างหนี้สร้างสิน ไปทุ่มเท ไปเป็นแฟนคลับ ไปเป็นติ่ง ไปเสียเงินค่าบัตรไปอะไรแบบนี้ ช่วงระยะเวลานี้มันอาจจะมีแบบนี้ขึ้นมาก็ได้นะคะ แต่ดาวพระศุกร์หรือดาวเจ้าเรือนปุตตะมันไปเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนกดุมภะมันคือเหมือนหามาได้ แต่ไปเล็งกับพระเสาร์แล้วมันจ่ายออกไป นะคะ เห็นไหมคะ เรื่องดีก็ต้องรับ เรื่องร้ายก็ต้องระมัดระวังเวลาแอดมินทักเนาะ ช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันมีเสน่ห์สำหรับคนโสดเนี่ย มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยคนที่เข้ามาปิ๊งมาชอบ แต่บางคนอาจจะเข้ามาในลักษณะที่ว่า ชอบพูดติ ชอบพูดว่า ชอบทำตัวเป็นศัตรูคุณ ชอบทำตัวเป็นเมินอะไรหมางเมินนะคะ ชอบทำตัวเหมือนแบบว่า ไม่ชอบเจ้าชะตา แต่จริงๆแล้วชอบอะนะคะ มีโอกาสเป็นแบบนั้นได้ เพราะว่า ดาวอริเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนของดาวความรักของคุณนะคะ แล้วดาวความรักของคุณเข้าไปอยู่ในเรือนการเงิน แอดก็เลยบอกว่ามีโอกาสได้เงินจากความรัก มีโอกาสจ่ายเงินเพราะไปกิ๊กคนอื่น มีโอกาสจ่ายเงินเพราะไปสนับสนุน กิ๊กกิ๊กกักกักพวกนี้แหละนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองหลีกเลี่ยงดูลองดูนะคะ โอกาสที่ ต่อไปก็เป็นเมถุนที่แต่งงานแล้วหรือว่ามีคู่แล้วนะคะ ลงหลักปักฐานแล้วแม้จะไม่ได้มีงานแต่งงานก็ตามนะคะ ช่วงระยะเวลานี้โอ้โหเข้มแข็งมาก เข้มแข็งมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่แบบว่าเป็นสามีภรรยา เป็นครอบครัวที่มีเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ มีการแบบว่าจับเข่าคุยกัน แก้ปัญหาด้วยกัน หลังจากที่เจอมรสุมมาหนักนะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนอาจจะเป็นช่วง7ปีก่อน 3ปีก่อนอะไรเงี้ย มันมีเรื่องวุ่นวายตกลงกันไม่ได้ ช่วงระยะเวลานี้เริ่มตกลงกันได้ เริ่มคุยกันได้ เริ่มมีทิศทางหรือว่าความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวที่อบอุ่น เริ่มเอาใจเขามาใส่ใจเราจับมือกันแล้วก็ทำอะไรร่วมกันบางสิ่งบางอย่างนะคะ แอดมองว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จ เมถุนคนโสดแต่ว่ายังไม่ได้แต่งงานก็มีโอกาสแต่งงานในตลอดรอบปีเนี้ย มีโอกาสพบเจอคนที่คุณแฮปปี้ แล้วก็มีโอกาสตกลงปรงใจแต่งงานกันไปได้เลยก็เป็นไปได้ นะ นอกเหนือจากว่าไปเสียเงินเสียทองให้กิ๊กแล้วนะคะ ก็ระมัดระวังเพราะว่าความมีเสน่ห์นะเต็มๆนะคะ ลัคนาราศีเมถุน มักจะถูกมองว่าเป็นคนเจ้าชู้ อาจจะด้วยลักษณะของความเป็นธาตุลมของคุณกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กไม่ค่อยอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยถูกมองว่าเป็นคนเจ้าชู้ดังนั้นเวลาที่จะไปคบใครอาจจะต้องรักษาคำพูด รักษาสัญญาหน่อยนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นช่วงระยะเวลาที่เจ้าชะตาเนี่ยรับปากอะไรแล้วทำได้ตลอด เพราะว่าดาวเจ้าเรือนสหัชชะเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ โอกาสของการแต่งงานบ้างสำหรับเมื่อกี้ที่แอดพูดค้างไว้คือคนโสดนะคะที่กำลังมองฤกษ์มองยามหรือว่าไม่ได้คิดการเกี่ยวกับเรื่องแต่งงานเลยช่วงระยะเวลานี้อาจจะปุบปับและเป็นช่วงระยะเวลาที่ดีด้วยนะกับความสัมพันธ์ที่จะก้าวไปถึงการแต่งงานน่ะเพราะว่ามันจะเหมือนกับว่าคุณจะได้รับประโยชน์จากการแต่งงานไม่ว่าครอบครัวที่สงบสุขคู่ครองที่ดีเพราะทุกอย่างมันลงตัวเป๊ะดาวเจ้าเรือนปัตตนิแฝงเรือนกัมมะนะคะเป็นเกษตราธิบดีก็เหมือนปัตตนิเนี่ยเป็นเกษตรเหมือนกับความรักเนี่ยมีความมั่นคงส่วนคนที่ไม่มีคู่เลยโสดเพียวๆไม่มีอะไรอย่างที่แอดมินบอกมาเลยก็แสดงว่าช่วงระยะเวลานี้ดาวเรื่องการงานของคุณพุ่งนะคะพุ่งเต็มที่มันมีโอกาสที่จะร่ำรวยนะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในเรือนธาตุน้ำด้วยบางคนก็เกิดความร่ำรวยเกิดความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานเกิดโชคลาภในที่หน้าที่การงานจนกระทั่งไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักเลยอะค่ะนะคะ ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นดวงดาวช่วงครึ่งเดือนหลังของชาวลัคนาราศีเมถุนอย่างไรก็ตามแชร์คลิปให้แอดมินด้วยนะคะจะขอบพระคุณมากๆเลยพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ